สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NickPissanu วันนี้เราจะมา เอ่อก็เรื่องเล่าบนหลังรถดีกว่าเนาะโอ้ยจุยจุยจุย <laughs> เพิ่งเห็นนะเนี่ย ไม่รู้ตอนที่เท่าไหร่นะครับแต่ก็ ไม่ได้ทำนานแล้วขอทำหน่อยแล้วกัน อ่าปกติผมจะทำค่อนข้างจะบ่อยนะเดี๋ยวสตาร์ทเครื่อง ติดเครื่องยนต์ไว้ก่อน สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NickPissanu วันนี้เป็นเรื่องเล่า บนหลังรถก็แล้วกันนี่ ตอนนี้ผมติดเครื่องไว้แล้ว ผมกำลังจะไปทำงานนะท่านผู้ชมสังเกตว่าถุงมือผมนี่อย่างนี้เลยนะนี่ เห็นไหม <laughs> หมายความว่าผมควรจะเปลี่ยนถุงมือได้แล้วแบบจริงๆจังๆ ผมต้อง อ่าสละเงินบางส่วน เพื่อที่จะซื้อถุงมือใน ในเดือนหน้า เพราะว่าเดือนนี้ผมไม่กล้าใช้เงินจริงๆนะให้ตายสิ เอาล่ะมองหลังเรียบร้อยไป เดี๋ยวเดี๋ยว รอให้รถไฟฟ้าคันนี้ไปก่อน ง่า ถุงมือผมนะ มันอนาถจริงๆ ถุงมือเป็นอุปกรณ์ เป็นเครื่องป้องกันชนิดต้นๆอันดับต้นๆเลยนะครับสำหรับ การขับขี่รถ จักรยานยนต์ซึ่งจำเป็นมาก ถุงมือมันจำเป็นอย่างไรล่ะ เอาเลยนะถ้าเกี่ยวกับทั่วๆไปเลยก็คือ มันกันแดดได้ ทั่วๆไปนะทั่วๆไป กันแดดได้กันหนาวได้ สารพัดสารเพ แต่พูดถึงแล้ว จุดประสงค์หลักจริงๆของมันก็คือ ปกป้อง ป้องกันคุ้มครอง เกี่ยวกับพยานอันตรายต่างๆที่จะเกิดขึ้นกับมือเราอย่างเช่น เราประสบอุบัติเหตุเราลื่นล้มหัว แถลงไปที่พื้นหรืออาจจะทั้งตัวก็ได้ ตามสัญชาตญาณมนุษย์แล้ว เมื่อเราล้ม ไม่ว่าจะเป็น เดินแล้วล้มวิ่งแล้วล้มหรือแม้แต่ ขับขี่รถจักรยานยนต์ก็ตามสัญชาตญาณเราจะเอามือป้องกันตัวเองไว้ก่อน พูดง่ายๆก็คือเวลา จะล้มไปเนี่ยจะคว่ำเนี่ยมือเนี่ยจะเป็นตัวพยุงไว้เลยอันดับแรกๆซึ่งมันทำเองนะ มันทำเองตามสัญชาตญาณอยู่แล้ว แล้วถ้าเกิดว่าเรา ล้ม ด้วยอุบัติเหตุทางรถจักรยานยนต์อย่างเช่นผมขับไปใช่ไหม ขับไปแล้วก็ล้มแอก ก็นึกดูนะครับว่าถ้ามือเราถูกับพื้นเนี่ยมันจะเป็นยังไงพื้นถนนเนี่ยอย่างเงี้ยอ่าพื้นถนนแบบเนี้ยข้างหน้าเนี่ย มันจะมีทั้งแรงกระแทกแล้วก็แรงเฉื่อยแรงเสียดทานต่างๆถูไถไปตามแรง แรงของรถนั่นเอง ก็คือแรงส่งจากตัวรถนี่แหละอย่างเช่นผมขับด้วยความเร็วที่หกสิบตอนนี้หกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง เมื่อเกิดอุบัติเหตุนะผมก็จะถูด้วยความเร็วขนาดนี้นะ ไม่ว่าอะไรก็ตาม เวลาเกิดอุบัติเหตุนี่เราก็อาจจะล้มไปทั้งตัวและแน่นอนครับมันต้องมีส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายเนี่ยถูกับพื้นอยู่แล้ว หนึ่งในนั้น เป็นมือเกือบจะหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มันถูอยู่แล้วครับมันถูอยู่แล้ว เกือบจะหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะคำว่าเกือบหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือ ทั้งหมดทั้งมวลที่ถูอ่ะ ต้องมีมืออยู่เป็นหนึ่งในนั้นแน่นอนนะ เรื่องเล่าบนหลังรถผมก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าเขาดูอยู่อ่าออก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 เว้นให้เขาเว้นให้เขา ผมก็รอคันนี้ผ่านไปอยู่ <laughs> จอดไหมจอดไหมเหมือนจะจอดนะ ก็ นั่นคือเรื่องของถุงมือ เพราะฉะนั้น ผมจะต้องซื้อ อันใหม่แล้วแล้วเพราะว่าอันนี้มันก็อยู่เกินโอ้โห กี่ปีอะ ห้าปีแล้วมั้ง ตั้งแต่ผมมีรถนินจาสี่ร้อย ใหม่ๆเลยแหละเนี่ยถุงมือคู่เนี้ย ตอนแรกผมใส่ถุงมืออ่า ถุงมืออะไรนะ ถุงมือก่อสร้างอ่ะ <laughs> ที่เป็นสีขาวๆอ่ะที่เป็นผ้าเออ <laughs> ผมใส่อันนั้นแหละ บอกตามตรงนะมันก็ ดีกว่าไม่ใส่อะไรนะครับ ผมถือว่าชื่นชอบอยู่แล้วก็ แล้วมันก็ใช้ได้ดีเหมือนกันนะแต่หมายความว่าในการขับขี่นะแต่ไม่ได้พูดถึงในเชิง ป้องกันภัยป้องกันอุบัติเหตุต่างๆมันก็ไม่เชิงป้องกันนะเนาะมันต้องพูดว่าเปลี่ยนจากหนักให้เป็นเบาดีกว่าเมื่อเกิดอุบัติเหตุ เออมันก็ประมาณนี้แหละ ผมก็บรรยายมาเยอะเลยก็ถือว่าเป็นเรื่องเล่า บนหลังรถกันแล้วกันเล่าไปเล่าไปนะครับ เฮ้ยสายสิบสองใจเย็น ถ้าท่านผู้ชมได้ดูวิดีโอของผมในวันนี้ก็จะมี อุบัติเหตุด้วยนะที่อนุสาวรีย์นะครับเป็นอุบัติเหตุที่ ที่ถือว่าก็น่าจะร้ายแรงอยู่ แต่ว่าคนก็ไม่ได้เป็นอะไรนะครับคิดว่าอาจจะบาดเจ็บเฮ้ยทรายทรายทราย <laughs> ทรายระวังทรายครับ เท่าที่ผมเห็นในวิดีโอนะ มันมีมอไซค์คันหนึ่งมันตัดผ่ากลางถนนมา อย่างเช่นข้างหน้าผมเนี่ยเขาตัดหน้าอย่างนี้ใช่ไหมเพื่อที่จะไปออกฝั่งโน้นแล้วก็จะวิ่งสวนไป เออนั่นแหละมันตัดออกมาแล้วเผอิญเผอิญมันมีมอไซค์คันหนึ่ง มันวิ่งสวนเลนไปเหมือนกัน เออเพราะว่ารถมันติดอยู่ไง นะครับถ้าดูในวิดีโอนั่นแหละก็ประมาณนั้นแหละ และไอ้มอไซค์คันนั้นออกมาก็ไม่ได้ดูพอดี <laughs> ส่วนไอ้คนที่ขี่เร็วๆก็ไม่ได้ดูเช่นกัน เขาจอดกันแล้วเหรออ๋อจอดกันแล้ว ไม่รู้อ่ะ รถเมล์บีบแต่อาจจะมีเหตุบอกให้ผมออกมาผมก็ออกมาครับ แย่ แล้วมันก็เปรี้ยงกันเลยนะต่อจากนั้น ก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่ามุมอับมุมอะไรไม่เห็นอย่าไปไว้ใจอย่าไปไว้ใจจริงๆขบวนเดียวเหรอ แค่นี้เหรอ ชัวร์นะ เออ ก็เกิดอุบัติเหตุไปนะต่อหน้าผมนี่แหละระยะเยื้องไปทางขวาเนี่ย บ่ายสองเนี่ยไม่ใช่เวลานะหมายถึงตำแหน่งนาฬิกาเนี่ย สองนาฬิกาเนี่ยเออนะอยู่ห่างสักสองเมตรได้สองเมตรสามเมตรนะโดยประมาณ ก็เรียบร้อยไปครับ มันก็เป็นสิ่งที่ผมเคยพูดเสมอนั่นแหละว่า เวลาจะออกจากแยกจากซอยอะไร ผ่านหน้ารถที่มันทึบๆมองไม่เห็นหรืออะไรก็แล้วแต่ในจุดที่เราไม่เห็น เราอย่าไปไว้ใจดูให้ดีดูให้แน่ชัดก่อน มันก็ถือว่า ร้ายแรงอยู่นะ <laughs> อย่างที่ผมเคยบอกไปนะครับว่าอุบัติเหตุมัน มันเหมือนภูเขาน้ำแข็ง ไอ้เมื่อวานนี้เหตุการณ์ที่ผมบันทึกใน ในวิดีโออยู่นะ มันก็คือ เขาเรียกว่าอะไรอะ ยอดภูเขาน้ำแข็งอะนะฮะปัญหาตามมาที่เหลือนี่แหละคือใต้ภูเขาน้ำแข็ง ก็จะมีเรื่องค่าเสียหายต่างๆนะไม่ว่าจะเป็น ของเราของคู่กรณีอาการบาดเจ็บ ต่างๆโน่นนี่นั่นโอ้โหแผลใจ <laughs> แน่นอนครับผมก็ผ่านมาเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุ แต่ผมประสบพบเจอ แค่สามครั้งนะ แต่คำว่าแค่สามครั้งนี่ผมคิดว่ามันมากเกินพอแล้ว สามครั้งนั้นทำให้ผมได้รับบทเรียน ที่ ช่วยชีวิตผมหลายครั้งแล้วนะ ต้องขอบคุณเหตุการณ์สามครั้งนั้นนะที่ผม ที่ทำให้ผมมีความระมัดระวังตัวมากขึ้นแล้วก็รู้จักคิด รู้จักไตร่ตรองอะไรบนท้องถนนได้มากขึ้น ครั้งแรกก็คืออุบัติเหตุนินจาสี่ร้อยอยู่บนถนนเพชรบุรีนะแถวแถวโซนี่ อืมแถวแถวโซนี่แถวแถวอ่า อะไรนั่นแหละศูนย์โซนี่ก็แล้วกันนะแถวแถวนั่นแหละนะครับอืม ก็เหมือนกันกับเมื่อวานนี้เลยนะแต่เผอิญเผอิญผมวิ่งในซอกอย่างเงี้ยเนี่ยแล้วก็ข้างหน้านี่เป็นรถตู้นะครับสมมุติว่าไอ้คันนี้เป็นรถตู้ เนี่ยยาริสเนี่ยเป็นรถตู้ มันไม่เห็นไงมันก็ออกมาปุ๊บออกมาเพื่อที่จะไป ช่องอย่างเงี้ยต่อไงเออแล้วแล้วไอ้ผมก็มาเร็วด้วยนะ มาเร็วคำว่ามาเร็วก็คือน่าจะความเร็วอยู่ทักสามสิบหก สามสิบเจ็ดนะผมเห็นในเรือนไมล์ใน ใน ในกล้องของผมนี่แหละนะครับ เปรี้ยงเข้าเรียบร้อยดีหน่อยรถตอนนั้น นินจาสี่ร้อยผมมีประกันชั้นหนึ่ง ก็สบายใจ นะครับ อุบัติเหตุครั้งที่สอง ชนท้ายรถตู้ เอ่อเป็นตู้ทึบอ่ะเป็นตู้ทึบเนี่ยเหมือนข้างหลังเนี่ย เออเหมือนข้างหลังเนี่ยจะเป็นตู้ทึบนะฮะเพราะว่าจำที่ผมเคยบอกได้ไหมว่า เวลาเราตามรถตู้ทึบอ่ะเราต้องเว้นระยะ เว้นระยะดีๆนะครับแต่ตอนนั้นถามว่าผมเว้นระยะไหมเว้นระยะนะแต่ว่าข้างหน้าเขาเบรกกระทันหันกันสองคันมั้งเออตู้ทึบก็เลยเบรกตามด้วยแล้วเผอิญเผอิญมันเป็น ช่วงที่ผมกำลังออกตัวรถอย่างเงี้ยเออแล้วความเร็วมันเพิ่งจะออกตัวไปอ่ะมันก็ เบรกไม่ทันครับก็ชนปึ้งเข้า ผมจำได้ว่าเสี้ยววินาทีนั้น ที่รู้ตัวว่าเขาเบรกกระทันหันอ่ะผมหักออกซ้ายนะเอ้ยผมหักออกขวา แล้วผมก็ไปชนเหมือนกับ สมมติว่ายาริสคันนี้เป็นรถตู้นะผมก็ชนตรงแถวแถวไฟท้ายเขาเนี่ยไฟท้ายขวาเนี่ยนะครับชนตรงนั้นแหละ เออแต่ว่ารถของเขาเป็นตู้ทึบไงเป็นเหล็กทั้งนั้นเลยอ่ะเออ <laughs> เปรี้ยงเข้านะครับ แล้วเผอิญเผอิญ วันก่อนหน้านั้นหนึ่งวันน่ะผมตากฝนนะ แล้วไอ้ถุงมือคู่นี้มันเปียกเปียกแบบ เปียกแบบใส่ไม่ได้อ่ะเปียกหนืดเหนียวอ่ะ ผมก็เลยไม่ได้ใส่ถุงมือครับและเรียบร้อยครับ นิ้วก้อยผมนิ้วนางผม อืมนะ ก็อย่างเงี้ยสมมติว่าเราชนใช่ไหม เนี่ยครับมันเป็นอย่างเงี้ย อืม ตอนแรกนะผม ปล่อยคลัตช์นะเพื่อที่จะให้รถมันหยุดเร็วที่สุดคือกะให้รถมันดับแล้วมันหยุดทันทีไงเออพอชนปุ๊บมันก็แบบ กระแทกมาอย่างเงี้ย ปึ้งเข้าโอ้เหล็กท้ายรถคันนั้น อย่างนี้เลยโอ้เจ็บมากเจ็บมาก แล้วผมก็ไปโรงพยาบาลครับ <laughs> นะฮะอันนั้นครั้งที่สองส่วนครั้งที่สามก็ชนท้ายรถ ท้ายรถที่เขาเบรกกระทันหันเหมือนกันนี่แหละอ่า คือมันมีรถข้างหน้าเขาเปลี่ยนเลนไงเขาก็แบบเนี่ยไฟแดงอย่างเงี้ยไฟแดงกำลังออกตัวอย่างเงี้ยความเร็วไม่มากเลยแล้วก็เบรกจึ๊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 กมานะครับ เพื่อนผมก็ กำลังมองกระจกหลังด้วยนิดนึงนะเพราะว่าผมจะเบี่ยงเข้าขวาไง ก็เรียบร้อยครับข้างหน้าเขาเบรกกัน ตั้งสติกลับมาอีกทีนึง เรียบร้อยสมัยนั้นเป็นนินจาสี่ร้อยหมดเลยนะ เพราะฉะนั้นนะครับรถนินจาสี่ร้อยของผมก็คือรถครู ทำให้ผมเรียนรู้อะไรต่างๆอุบัติเหตุสามอย่างสามครั้งแตกต่างกันหมดเลย นะครับแต่ว่าอาจจะมีการชนท้ายเอ้ยเบาๆหน่อยก็ได้มั้ง Honda Accord ละมั้ง นายจะวิ่งทะลุทางรถไฟเลยเหรอเพื่อน <laughs> มันกระโดดนะ ก็ทำให้ผมเรียนรู้นะครับ แล้วก็ได้รับประสบการณ์ จะเรียกว่าทั้งดีและไม่ดีนั่นแหละนะ คำว่าดีก็คือว่ามันสอนผม ทำให้ผมตระหนักได้ว่าถ้าเรายังทำตัวแบบนี้อีก เราก็จะเจออุบัติเหตุแบบนี้แบบไม่จบไม่สิ้น อืม ผมไม่โทษใครนะ นะครับตอนนั้น แล้วก็ต้องขอบคุณอุบัติเหตุครั้งนั้นทำให้เรา เดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่ทำให้เรามีความระวังตัว แล้วก็มีความคิด ไตร่ตรองมากขึ้นอย่างที่ได้บอกไป ให้ไหมวะไม่ให้วะแท็กซี่ไม่ให้ผมผมผมเปิดไฟเลี้ยวซ้ายแล้วนะ เขาอาจจะไม่เห็นก็ได้ หรืออาจจะกำลังจะหาผู้โดยสารก็ได้ ไม่ว่ากันนะเพราะว่าเขาทางหลักนะครับเขามาตรง เราจะเปลี่ยนเลน สิทธิ์ของเขาสิทธิ์ของเขา อย่าไปด่าไปว่าเขาเลย <laughs> นะฮะถ้าเราจะร่วมทาง นั่นแหละผมก็มีประสบการณ์ แต่ผมก็ยังไม่รู้นะว่าอนาคตผมจะเจออะไรอีกมีหลายอย่างที่ผมไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ยอินเทลว่ะเจ้านี้ มีหลายอย่างที่ผมอาจจะต้องเจอซึ่งไม่รู้วันไหน นะครับผมก็อยากจะ ไม่อยากเจอหรอเออแต่ว่าอยากจะรู้ว่ามันมีอะไรบ้างที่ผมยังไม่รู้ เกี่ยวกับบนท้องถนนนี่แหละ เรื่องบางอย่างนะครับไปเข้าคอร์สอบรมอะไรเนี่ยมันไม่มีสอน เหมือนกับชั้นเรียนนี่แหละประสบการณ์ชีวิตบางอย่าง และหลายๆอย่างในชั้นเรียนไม่มีสอน เราต้องไขว่คว้าประสบพบเจอเอาเองและเรียนรู้ไปกับมัน ไม่รู้สินะ ยิ่งชีวิตแขวนอยู่บนเส้นด้ายนี่ยิ่งต้องระวังตัว เจ๊คนนี้ไม่ใส่หมวกนี่ล้มมานี่หัวแถเลยนะบอกเลย นะครับมันมันมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะเราไม่สวมหมวกกันน็อกนี่ ไม่สวมหมวกนิรภัย ดูจากชุดแล้วน่าจะเป็น นิติพลคลินิกมั้งสีชมพูอ่ะนี่เอ่อนิติพลปะ ไม่รู้เหมือนกัน วุฒิศักดิ์คลินิกอะไรอย่างนี้นะ ดูจากชุดแล้วมันก็ คงไม่พ้น กิจการแบบนี้ชะลอกันแล้วชะลอกันแล้ว ผมควรจะทำยังไงดีทำอย่างไร มีใครออกซ้ายไหมไม่มีนะไม่มีนะ ข้างรถตู้ข้างรถ อะไรเนี่ย ปาร์คนายเลิศ สวนนายเลิศเหรอ ผมควรออกซ้ายปะ หรือขวาดี ให้ไหมฟี่ฟอร์จูเนอร์ขอบคุณนะขอบคุณนะ สุดท้ายแล้วฉันก็มาอยู่ตรงนี้เหมือนเดิม พี่ฟอร์จูเนอร์บอกแล้วมึงจะออกมาทำไม <laughs> มันก็ย่อมมีโอกาสนะนะ อ่ะ ฉันขอไปก่อนนะพี่ชายนะ โอเค กลับเข้าซ้ายเหมือนเดิมฝั่งนู้นอย่าไปสวนนะอันตรายมาก อย่าไปสวนครับอย่าไปสวน เราต้องคิดเสมอว่าเราสวนไปมันก็ต้องมีรถสวนมาเช่นกัน นั่นแหละมันจะหลบไม่ทันกันถึงแม้บางทีเห็นกันไกลๆนะแต่มันเอาไม่ทันจริงๆบทมันจะชนนะนะ ระวังระวังนี่แหละมุมอับนี่แหละ พยายามดูด้วยว่าเขาเขาหยุดอะไรกันเขาชะลออะไรกันเขาเบรกทำไมกัน ไม่ใช่ว่าเห็นเขาเบรกแล้วเฮ้ยมันเบรกตูไปอย่างเงี้ย ก็ไม่ใช่นะครับ เราต้องเห็นก่อนต้องรู้ก่อน ต้องตรวจสอบให้ดีก่อนว่า มันมีเหตุมีผลอะไร และถ้าเรากระทำลงไปจะเกิดอะไรขึ้นกับเรา อืมไม่ใช่ว่าเห็นซอกอย่างเงี้ยซ้ายนะอย่าไปนะอย่าไปนะ มุมอับเขานะครับถึงแม้จะเป็นรถเมล์ก็เถอะ รถเมล์เขาก็ยังสูงกว่าเราอยู่ดีนะตำแหน่งท่านั่ง และเขาก็ไม่ได้ดูไปซะทุกอย่าง เขาก็มีตาอยู่สองคู่เหมือนเรานี่บางทีเขาก็ดูไม่ทันนะเพราะฉะนั้นต้องอย่าคิดว่าเขาเห็นนะครับ หรือถ้าเกิดอยากมั่นใจว่าเขาเห็นก็ต้องดูก่อนว่าเขาให้เราไหม อ่าถ้าเป็นไปได้ก็มองกระจกสบตากันถ้าเป็นไปได้นะ เอ่อรถติดจังเลยหลังซ้ายว่างมีออกมาไหมไม่มีนะ ติดแบบนี้เดี๋ยวเขาคงจะไฟเขียวแล้วมั้งนะ เออค่อยๆไปค่อยๆไป อ่าไฟแดงแล้วอ่ะปะโถเอ้ย <laughs> ระวังระวังอย่าไปแย่นะพี่ชาย แอร์กรุงทอง ไปก่อนเลยพี่พี่มาก่อนเออ โอ้แอร์กรุงทอง ยี่สิบสามสิบปีที่แล้วยังไงมันก็อย่างนั้นนะปัจจุบัน โคตรเย็นใจเย็นนะเจ๊ยืนสวยต่อไป เออ เรื่องเล่าบนหลังรถก็มีประมาณนี้แหละ ถือว่า เล่าเรื่องต่างๆสู่กันฟัง อาจจะมีคำแนะนำคำสอนประกอบมาเป็นบางจังหวะบางช่วงบางตอน สิ่งสำคัญก็คือ ถ้าเราขับขี่รถเนี่ยเราควรจะประเมินสถานการณ์ดีๆให้ละเอียดให้ขาด ขาดที่สุดเท่าที่จะขาดได้ ถามว่าจำเป็นต้องขาดทั้งเอ้ย ถามว่าจำเป็นต้องขาดทั้งหมดไหมก็จำเป็นนะแต่ถ้าเกิดว่าเรา ประเมินที่สุดแล้วเราได้เท่านี้เราก็ ปฏิบัติตามเท่านั้นแหละ อืมนะ ไม่น่ามีอะไรมาก ก็ดีกว่าไปแบบ ทะลุออกไปไม่คิดอะไรนั้นก็ไม่ถูกต้องนะ <laughs> หรือถ้าคิดว่ามันถูกต้องก็แล้วแต่ครับแล้วแต่เลย ไม่มีใครว่า ถ้าพลาดพลั้งมาก็รับผิดชอบกันเอง เออ แท็กซี่คันนี้จอดใช่ไหม จอดหรือรับคนวะ ไม่รู้อ่ะน่าจะจอดแหละ มีคนไหมเผื่อมีเด็กวิ่งมา ไม่มี ดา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  เลี้ยวได้ไหมพี่ชาย หลังขวาว่างไป let's go <laughs> อ่า เฮ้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 บอย เออถึงแล้ว ผมไม่รู้ว่าเรื่องเล่าบนหลังรถวันนี้จะสนุกหรือไม่นะแต่ก็ ผมเชื่อว่ามันมีแง่คิดที่ทุกคนน่าจะ สามารถนำไปปฏิบัติและเอาไปใช้ในชีวิตจริงได้ อย่างมีประโยชน์ หมายถึงคำแนะนำของผมนะ โอ้พี่เขาออกแล้ว ได้ครับพี่ ถึงแม้พี่เขาจะออกนะแต่เราก็ อย่าเพิ่งไปวางใจนะดูก่อนบางทีพี่เขาอาจจะจอดแบบนี้ก็ได้ แล้วเราซีซัวเข้าไปโดยที่เรายังไม่เห็นด้วยกับตาว่า มันมีที่ว่าง จริงหรือเปล่า ต้องไปดูก่อนอ่ะหนึ่ง หมายความว่าพี่เขาน่าจะจอดตรงนี้ เพราะฉะนั้นเราจะเอารถเข้ามาจอดที่นี่ อืม จริงๆก็มีหลายที่นะนี่ Honda ไหนตรงนี้ได้ ก็ ส่วนใหญ่บางคนก็เขาเห็นเขาก็ขี้เกียจเหยียบกันนะก็เออจอดจอดจอดไปเออ ขี้เกียจเหยียบฉันก็จอด อืมประมาณนี้นะ ถามว่าเป็นข้อดีไหม มันก็ทั้งข้อดีข้อเสียแหละ <laughs> ข้อดีก็คือว่า ในเมื่อมีคนคิดอย่างนี้เราก็ มีโอกาสที่จะ มีที่จอดนะ แล้วเราก็มาขยับเอาได้ อ่าประมาณนี้ ส่วนข้อเสียก็คือว่าเอ๊ะมันก็ ถ้ามันขยับได้ แล้วมันจอดได้มันก็จะประหยัดพื้นที่รถไปหนึ่งคันใช่ไหมอ่า เออ ก็ มันก็อาจจะทำให้รถดูเต็มเร็วขึ้นนะทั้งๆที่มันจอดได้อยู่ <laughs> เนี่ยอย่างตรงนี้ก็พอจอดได้นะถ้าเป็นรถเล็ก สำหรับผมผมอาจจะไม่มองตรงนั้น ยกเว้นจำเป็นจริงๆผมจะไปจัดสรรใหม่ เสียงลมหายใจของผมมันดังหน่อยนะ นะ เอาละ ผมจะต้องจัดการอย่างไรบ้าง อืม เดี๋ยวรถคันเขียวหน่อยเดี๋ยวคันนี้ตั้งไม่ได้ เออ รถของเชฟนบ ถ้ารถทุกคันมันจอด แบบไม่เอียงอ่ะ ที่มันเยอะนะที่มันเยอะ อืมแต่พอจอดเอียงแล้วมันก็สูญเสียพื้นที่ไป นะครับ ส่วนใหญ่ก็ไม่ยังไงอ่ะไม่คิดมากเข้ามาปุ๊บเฉียงปุ๊บเข้าเลย ไม่ได้เผื่อพื้นที่อะไรทั้งนั้น อืมมันก็จะส่งผลทำให้รถ เอียงๆกันเห็นนะอ่านะครับ มันก็ไม่รู้สิ เราไม่สามารถที่จะไป เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไปบอกให้เขาทำในสิ่งที่เราต้องการ แม้มันจะเป็นเรื่องดีก็ตาม หรือเป็นเรื่องที่ควรถูกต้องก็ตาม คนก็คือคนฮะ <laughs> ถ้าเขาคิดว่าดีเขาก็ทำตามที่เขาคิดนะนะ เออเราก็ไม่สามารถที่จะไป บังคับขู่เข็นอะไรได้ อืม สิ่งที่จะบังคับขู่เข็นได้ก็คงจะมีแต่กฎหมายเท่านั้นแหละ อืมไม่ว่าจะบังคับเรื่องดี เรื่องอะไรก็แล้วแต่ <laughs> ตอนนี้ผมได้ที่จอดแล้วนะ เวลาจอดนะครับ ต้องประเมินดูด้วยว่า รถข้างๆเราสามารถออกได้หรือไม่อย่างเช่นคันนี้ ถ้าตั้งตรงแล้วเขาจะออกได้ไหม นะฮะคันนี้ออกได้ไหม ก็ได้อืม ก็เป็นอย่างนี้ ถามว่าเพราะอะไรมันมีประโยชน์อะไรมันมีประโยชน์ตรงที่ว่า ช่วยเขา ดูแลเขาก็เหมือนดูแลเรา เห็นไหมคำพูดนี้ เดี๋ยวผมจะขยายความให้ฟัง ถ้าเราไปจอดชนิดแบบ ยัดเข้าไปอย่างเงี้ย สมมุติว่าผมจอดตรงนี้เลยนะนี่ แล้วเขาจะออกคันนี้นะ มันจะต้องตั้งรถขึ้นแล้วเข็นออกมา ถ้าไม่ตั้งขาตั้งมันก็ถูพื้น แล้วมันจะทำให้การเข็นเป็นไปด้วยความยากลำบาก แน่นอนครับเมื่อตั้งรถ แล้วเรามาใกล้ๆเนี่ย รถของเรากับเขารถเขาจะมาถูเรา เป็นไงนะครับ บางคนก็อาจจะรีบหรือจะอะไรก็แล้วแต่ ประมาณแบบ จอดใกล้อย่างว่าถูเลยนะฮะอ่ามันมีคนหลากหลายรูปแบบนะ ร้อยแปดพันเก้าคนร้อยแปดพันเก้าเหตุผล อืมเขาก็ถูไปกลายเป็นว่า เราจอดได้แต่ว่า เรามาสร้างบาป ให้เขา อืม นำซ้ำทำให้เขาถูเราอีก หรืออย่างเช่นคันนี้ เราไปจอดใกล้เขามากเกินไปขาเขาเข้าไม่ได้ เออ บางคนไม่สนใจนะแทรกเข้าไปเลยเขาอาจจะไปเหยียบ แทรกไปเอาขาแย่ไปอย่างเงี้ยแทรกไปเหยียบตรงนี้ เหยียบอะไรก็แล้วแต่หักแตกงอเป็นรอย ฮะเห็นไหม อ่าพอนึกภาพออกเนาะ เพราะฉะนั้นนะครับ เราก็ต้องเอาใจเขามาใส่ใจเรา ตามที่เห็นควรนะตามที่เห็นควร แต่ถ้าเจอพวกจันไร อย่างเช่น จอดขวางชาวบ้านล็อกคอ อยากสั่งสอนก็สั่งสอนมันนะครับ <laughs> เออ อย่าถ้าเกิดเป็นผมนะจอดขวางนี่ ผมเข็นเละนะครับบอกเลยเวลาผมจะออกเนี่ยจอดขวางล็อกคอเนี่ย ผมเข็นเละเลยนะหรือไม่ผมอาจจะเอาไปจอดแบบ ให้มันเข็นยากๆอ่ะ นะครับอย่างนั้นเลยนะผมนะ ผมไม่สนใจครับจอดขวาง ล็อกคอ มันควรหรือไม่นะแต่พูดถึงมันก็โตๆกันแล้วเนาะมันน่าจะนึกได้ว่าเออ คนอื่นเขาจะ ออกนี่มันจะ มันจะต้องมา เจอรถเองที่จอด ล็อกคอไว้เนี่ยนะมันก็ไม่ใช่เหตุนะครับ ถ้านึกภาพไม่ออกก็ลองนึกแบบ อยู่ในลานจอดรถนะแล้วรถยนต์ที่มันจอดขวางมันไม่ มันไม่ปลดเกียร์ว่างไว้อะเออมันใส่เบรกมือไว้ ก็ประมาณนั้นนะอารมณ์นั้นเนาะมันไม่ต่างกันหรอกจริงอยู่ว่ามันง่ายกว่ารถยนต์นะ แต่มันก็ไม่ต่างกันนะครับ อืมแต่ถ้าใครจอดขวาง เราไม่ล็อกคอนะอย่างเช่นคันนี้อ่านี่คันนี้ ผมจอดให้ดีๆเลยนะฮะ จอดเข็นให้ดีๆเลย หรือว่า ถ้าเกิดว่าผมจะออก แล้วเขาจอดขวางอยู่ไม่ล็อกคอผมเข็นออกแล้วผมจะเข็นรถคนที่ขวางอ่ะเข้าไปจอดแทนที่ผมให้อย่างดีๆด้วยซ้ำก็ประมาณนี้นะ <laughs> ผมก็ไม่รู้ว่าผมบ่นอะไรนะครับแต่ว่ากุญแจผมเอามาหรือยัง เออไม่ได้ไม่ได้หายไม่ได้ โอเคเรื่อง เรื่องเล่าบนหลังรถก็ มีประมาณนี้นะหวังว่าเพื่อนๆจะสนุกสนานไปกับ คำโม้ของผม อะไรที่มัน ที่ผมพูดไปแล้วมันไม่ดีท่านก็สามารถที่จะโยนทิ้งได้นะแต่ผม แต่ผมตัดสินใจเองแล้วว่ามันมันเป็นแบบนี้นะฮะอะไรที่ดีก็เก็บไปอะไรที่ผม บอกไปแล้วมันท่านรู้สึกว่าจันไรท่านก็โยนทิ้งไปนะครับไม่ต้องเก็บมาใส่ใจ ก็มันก็เป็นเรื่องเล่าแหละนะอ่า แต่ถ้าเกิดเป็นคำแนะนำผมคงไม่เอาเรื่องอย่างนี้มาพูดหรอก <laughs> มีแมวด้วย โอเคไว้เจอกันใหม่นะครับผมขอบคุณที่รับชมรถไฟมาแล้วไปโคราชด้วยมั้งสวัสดีครับ เมียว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  เมียวเมียวเมียว มันไม่เล่นด้วยวะ เมียวเมียวเมียว เฮ้ย นายอยากจะเฝ้ารถฉันไหม ฉันเออ จะหาค่าจ้างให้นายนะให้ตายสิ มันไม่ฟังที่ผมพูดเลยอ่ะ เอ้ย